ตัวเปิดแมปจะมาด้านบน ท่องไว้ ทุกคนท่องไว้ ตัวเปิดแมปจะมาด้านบนกอเอ๋ยกอไก่ขอไข่ในล้าวตอเต่าตัวเปิดแมปจะมาด้านบนโอเคไหม ผมวางทรอนนะทันเว้ยทันเว้ยโอ้ยโอ้ยตีแรงจังตีแรงจัง ตีแรงเกินไปหรือเปล่ากะไม่ให้ได้ผุดได้เกิดเลยหรอหยุดเลยโอ้ย ไอ้น้องโอ้โหโอ้โหแล้วแม่งผมว่าตายละผิดเยอะผิดเยอะเกินไปละคือเล่นผิดเยอะเกินไปละเอาจริงอันนี้น่าจะตายแล้วครับมาสู้เว้ยสู้เว้ยสู้เว้ย สู้เว้ย สู้เว้ย สู้เว้ยคนเราต้องสู้ คนเราต้องสู้ กอเอ๋ยกอไก่ขอไข่ในล้าว ปอ ปออะไรครับปอเปิดแบบมาบนโอ้โห เฮ้ยดูดิโดนตีโดนตีโอ้เจ็บเจ็บเจ็บโอ้เจ็บครับเจ็บ มันเจ็บอะดิมันเจ็บอะดิมันเจ็บอะดิ มันเจ็บอะดิ มันเจ็บอะดิมันเจ็บอะดิ ตายนั่นแหละหยุดเลยหยุดหยุดชีวิตหยุดอยู่ตรงนี้แม้ว่ามันจะดีสักแค่ไหน ตัวเปิดแมปมายัง หิวหิวโอ้ยไอ้น้อง หิวให้มันแรงๆกว่านี้หน่อยสิ เฮ้ยตัวเปิดแมปมาตัวเปิดแมปตัวเปิดแมปมาแล้วตัวเปิดแมป มาอีกป่ะมาอีกป่ะเฮ้ยเดี๋ยวอันนี้อะไร มาอีกป่ะมาอีกป่ะตัวเปิดแมปมาอีกไหมตัวเปิดแมปมาอีกไหมกอเอ๋ยกอไก่ขอไข่ในล้าวปอปออะไรปอเปิดแมปมาบนโอ้โหเอ้ยไม่เท่าไหร่นี่หว่าไอ้พวกเนี้ย โอ้โหแบบผมเก่งเกินอ่ะเอาจริง10-1อ่ะเมื่อกี้10-1เอาไม่ลงอ่ะคิดเอาละกัน